นะครับ เรียบร้อย
อ้าวพักกระเดาไป
ต้มยำปลา อุ้ยน้ำข้น ดีหลี
ปลาลงทะเล
ตักใส่สวยมันบ่แซ่บ
สดหมอแล้ววะ
นะ
สดในหมอด้วยวะ
บ่ตักใส่ปากมันจังแซ่บ
โอ้โห
<laughs> เป็นยังไงเอา
ครับ
แซ่บอยู่บ่
ครับผม
เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวในเรือได้มื้อนี้
สั่งพ่อครัวมาโดยพิเศษ
บอกไอ้เมนูเนี่ยให้มีเมนูอย่างแนว
มีก้อยปลาต้มปลาครับผม
ก้อยปลาต้มปลาแก้วขมเนาะ
อันนี้แจ่วขมครับ
แก้วคมต้มแซ่บ
แจ่วขมต้มแซ่บ
โอ้ยผักกระโดนกินฮอดบ้านเด้อบ้านนี้ นะครับบรรยากาศมา
หนีไปพอดี
<laughs> เอา กินสดบัดนี้เอาเจแล้วไปใส่ ห้องน้ำบ่ มาเด้อแม่นางกินข้าวกินปลาน้ำกันจะทีจะทางมากินข้าวกินปลา
บ่ได้ใส่ถ้วยไม่ยานางเลยเนาะ
เอาละอย่าจะเฝ้าเลงน้ำไหลมันขวมเด้อพ่อใหญ่
มา
เสพมาเองสยางย่านหยังบัด
เขาห้องเหรอ
ต้มยำปลาเก๋าปลาทราย
เอาสอดเนื้อมาเขามาให้พ่อใหญ่ไตกินน้ำ
เดี๋ยวเขามีอยู่
เอามีเนื้อแห้งความ
แถวบ่ดีไหม
เอาใส่ถ้วยน้ำเนี่ย
มา กิน
นี่
มา
กระโดดนี่
เด้อพี่น้องป้องไป
นี่เอามา
สุผู้สุคนมากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อเปลี่ยนบรรยากาศ
เอามาฝน
มา
ระวังเด็ดลงไป
แล้วก็โดน
ว่างเนี่ย
เด้อมาเด้อ เอามาเจ๊กินเลย
โตให้มีประโยชน์เนี่ย
เอาก่อนเอาไปจะเอามาหลาย
จากหยังวะเดีย เด้อมาเด้อ
ไม่ยากว่า
ยับเขาที่หลบฝนเอาหมอตั้งเครื่อง
ปลามันอยู่สิ
มายังไงยับลงมา
ครับเดี๋ยวผม ให้ความสิได้เห็นกันสุผู้สุคน เห็นอยู่ดอกซ้ำนี่
มีต้องเอา
ก็ล็อกน้ำตำกล้องก็ได้
เอาสอนเอาอีกแล้ว เอาบ่เนาะ จักบาทปะ
เป็นคักเนาะ
หลายเนาะ
เอา
กินเด้อกินเด้อกินเด้อ กินเด้ออย่ามาใส่ตะกล้องเด้อ
รสน้ำหรือว่าต้มยำนะ
เอา
เอ้า กินข้าวบังเตาแท้
มันก็ต้องไปกินได้นะ
นี่หอมแก้ม
จับหลายๆ
เด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ความบับ ความบับใส่กล้อง
นุ่มแห้งเลย
เห็นเบิดทุกคนบ่น้อเนาะ
มันสิเหี่ย ล้างน้ำแม่ล่ะมันสิ
เด้อ บ่ต้องห่วงเด้อ บ่ได้ห่วงตากล้องเด้อ
มา มา
พี่ให้น้องให้เบิ่งนำ
สอนบ่จ้ะ สอน สอนมึงสิ
นี่เด้ นี่เด้ ผมมีอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ ภาพบ่นิ่งก็อย่าสว่ากันเด้อครับเด้อ